ตอบค่ะ
ไม่อยากให้เลยอ่ะ
เท่าไหร่นะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นชัวร์ไหม ชัวร์
ใช่เหรอ ถ้าใช่ก็ออกมาข้างหน้าเลยค่ะ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะเพราะว่าคนข้างๆเป็นคนถามนะคะเมื่อกี้มีทวิตเป็น รายละเอียดออกไปให้แล้วด้วยแอบ search ใน Google เมื่อกี้เลยนะคะ มองกล้องด้วยค่ะมองกล้องด้วย กล้องอยู่ทางนู้นค่ะ รูปนี้จะใช้เป็นหลักฐานในการส่งใบเสร็จรับเงินไปให้ที่บ้านนะคะ
โอเคได้
รางวัลต่อไปค่ะอันนี้เล่มใหญ่ เป็นสมุด organizer เหมือนกันแต่ว่าเป็นเล่มใหญ่กว่า
ทำไมเขาไม่ให้พิธีกรจับบ้างอ่ะ อันนี้ของจากไหนเนี่ยของแท้ได้ไหม
อันนี้มี2รางวัลจะเป็นของเราคนละเล่มใช่ไหมคะ สองเล่มนี้เราไม่ได้แจก
สวยอ่ะ
โอ้โห
ของจีดาต้าค่ะใครอยากได้บ้างเลย ถ้าไม่มีพิธีกรเมมแล้วนะ
ใครอยากได้บ้าง สำหรับสมุดสองเล่มนี้เดี๋ยวเราถามคำถามแบบง่ายๆเลย รู้สึกว่ามีคนแบบว่าตั้ง คางไว้เลยอะแบบเตรียมยกแล้วอะ คำถามนะคะเดี๋ยวถามง่ายๆเลยว่า FTTH FTTH อะไรดีนะ มันยังคงมีข้อเสียอะไรอยู่ อะไรคะ
อ๋อ อะไรนะคือถ้ามีระบบมีผู้ใช้คนหนึ่งที่ต่อระบบ แล้วเกิดการชนกันของสัญญาณทำให้สายทั้งสายเจ๊งหมดเลยครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะขอข้างหน้าดีกว่า
อ๋อมี user บางคนที่ต่อด้วยอุปกรณ์บางตัวที่ไม่ได้
มาข้างหน้าเลยค่ะฉีดยาแล้วนะคะ
อ๋อไม่กลับใช่ไหมโอเค ก็หมายถึงว่า user บางคนที่เอาอุปกรณ์ที่ไม่ comply กันมาต่อเข้ากับสาย ตัว node มันจะเจ๊งทั้งเส้นเลยครับใช่ไหมครับ
ถูกไหมคะ
คือไม่ได้เจ๊งแต่สัญญาณสามารถจะเจ๊งก็คือส่งข้อมูลไม่ได้ ครับ
ถูกถือว่าถูกไหมคะ
ครับ
<laughs> โอเคถือว่าถูก
ก็คือง่ายๆว่าต้องใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมอบให้1เล่มค่ะ มองกล้องด้วยนะคะ โอ้โหพี่คนนี้พอเขาได้ของเสร็จเขาจะเดินกลับบ้านเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเร็วกันนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีท่านวิทยากร บางท่านที่จะต้องกลับก่อนนะคะ
สำหรับอีกหนึ่งเล่มเดี๋ยวเราขอเป็นข้อดีบ้างสำหรับ FTTH ให้ตอบข้อดีมา1ข้อค่ะอะไรเอ่ยพี่ขา
คุณพี่เอาคนเดียวเลยนะคะ
ขอเป็นพี่ผู้หญิงดีกว่าค่ะพี่ผู้ชายได้ไปแล้วเนาะ แบ่งให้พี่ผู้หญิงบ้างนะคะ
ว่าไงคะ
เร็วค่ะแรงค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องมากๆเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าคุณพี่ผู้หญิงเขามีคำถามที่น่าสนใจมาแล้วเมื่อกี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวออกมารับด้านหน้าได้เลยค่ะ สำหรับวงการแพทย์น่าสนใจค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเนาะจริงๆแล้วเนี่ยความละเอียดของการถ่ายทอดเรื่องที่เป็นความละเอียดที่ ต่อเข้ากับอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เชื่อมต่อด้วยอินเทอร์เน็ตและยังต้องมีเรื่องของการเก็บ Data อีกตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น กระเป๋าใส่ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะพร้อม รหัสใช่ไหมคะสำหรับ Wi-Fi นะคะอันนี้ ให้ง่ายดีกว่าใครมีสีส้มในตัว เร็วมากเลยอะ ตอนแรกเขาลุกขึ้นมาแล้วเขาก้มเราตกใจมาก เรียนเชิญด้านหน้าค่ะ มอบให้นะคะ แล้วอันนี้คุณพิงนี่มีอะไรมาแจกคะ
อันนี้นะคะเป็นของ Boost TV รางวัลใหญ่มาก ตะลึงงึงงันกันใหญ่
บ้านใครไม่มีทีวีบ้างคะ
อันนี้เป็นของรางวัลที่มาจากพี่คิงนะคะพี่คิงเอามามอบให้ อยากให้พี่คิง ตั้งคำถามเองดีกว่าแล้วเดี๋ยวให้พี่คิงมอบด้วย อ่ะ
ใครจะเป็นคนตัดสินนะครับ คอยดูแล้วกันว่าใครยกก่อน
0 4 0 0 4 0ค่ะ ออกมารับข้างหน้าเลยค่ะ ถ่ายรูปนิดนึงค่ะ โอ้โหโชคดีไม่แบ่งใคร รางวัลแจกเกลี้ยงแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรจะแจกแล้ว
แล้วนะคะมั่นใจได้ว่าเราไม่ได้เมมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ได้ความรู้กันพอสมควรแล้วนะคะแต่อย่าลืมว่าเทคโนโลยีทุกอย่างมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะและที่สำคัญหนึ่งที่เปิ้ลอยากฝากไว้ก็คือเทคโนโลยีเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันดียังไงแต่หลายคนยังลืมไปค่ะว่าเทคโนโลยียังสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับตัวเราแล้วก็ธุรกิจของเราเนี่ยได้อีกเยอะเลยขาดแค่นักพัฒนาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีไอเดียอะไรดีๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ที่เว็บของ thaiware.com ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณวิทยากรค่ะ
วิทยากรค่ะ ทั้ง
ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนจากไทยแวร์นะคะ มอบของให้กับท่านวิทยากรนะคะ กล้องค่ะกล้อง
อยากได้ของที่ระลึกจากที่จะเอาไปให้วิทยากรจังเลยค่ะ
มันคือของกินใช่ไหมคะ
น่ารับประทานมากนะคะ
มันไม่ใช่เทียนใช่ไหมคะ
คือไทยแวร์เราเนี่ยเราต้องการสนับสนุนนะฮะผู้พัฒนาชาวไทยนะครับสนับสนุนสินค้าไทยจริงๆเวลาเราจะมอบของอะไรเราก็จะมอบของไทยๆ
หล่อมากค่ะ
<laughs> ทั้งหมดนี้เป็นขนมไทยนะครับแล้วก็จะมีซอฟต์แวร์นะฮะก็เป็นอะไรที่บ่งบอกถึงไทยแวร์นะครับขอขอบคุณทุกท่านขอขอบคุณคุณนนท์มากๆครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะขอเชิญคุณจักรรงค์ค่ะ ค่ะขอบคุณดรวิเชียรมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่คิงจาก Boost TV ด้วยค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะคุณวรการค่ะจากหัวเว่ยค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอยืนชิดกันถ่ายภาพนิดนึงนะคะ
ถ่ายภาพเป็นที่ระทึกนิดนึง
อย่าลืมโชว์ความเป็นไทยของไทยแวร์ด้วยค่ะ
พี่นิ้ง ถ่ายเป็นสกรีนด้านหลังได้ไหมไม่ใช่เหรอ อ๋อมันไป
1 2 3แล้วยิ้มค่ะ
ปวดฉี่
มีใครจะถ่ายภาพอีกไหมคะเอ๊ะเรายืนบังหรือเปล่า
มีใครจะขอถ่ายภาพขอลายเซ็น ขอใช้บริการฟรี ขอ test Panasonic ฟรีขอ test มีใครจะขออะไร
มีใครจะจ่ายค่าบริการด้วยไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรที่วันนี้มาให้ความรู้มากๆเลยนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับใคร